สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูยาในเตรียมความพร้อมวันนี้เราจะมาพูดถึงจำนวนค่ะจำนวนโหล เด็กๆพูดตามครูยาค่ะจำนวนสิ่งของ สิบสองชิ้นนั้น ใช้คำแทนกันนับเป็นหนึ่งโหล แสดงว่าถ้าของหนึ่งโหลมันก็ต้องมีกี่ชิ้นคะเด็กๆสิบสองชิ้นใช่ไหมคะเด็กๆดูนะคะครูยายกตัวอย่างให้เด็กๆดูสิบสองชิ้น ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ้าวเด็กๆนะคะหนึ่งโหลจะมีของทั้งหมดสิบสองชิ้นนะคะ อ้าว ต่อไปเด็กๆดูนะคะในหนังสือของเด็กๆดูก่อนนะคะยกตัวอย่าง ครูยังไม่บอกว่าหน้าไหนยังไงนะคะ อ้าวจะมีรูปภาพให้เด็กๆดูเด็กๆต้องนับหนึ่งถึงสิบสองได้นะคะอ่าถึงจะวงกลมรูปภาพที่มันมีจำนวนหนึ่งโหล อ้าว ส่วนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการระบายสีรูปภาพนะคะอ้าวนับให้ได้สิบสองนะคะสิบสองชิ้นนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งโหล ถึงจะระบายสีแค่สิบสองใช่ไหมคะอ้าวเมื่อกี้ หนึ่งโหลรู้จักแล้วใช่ไหมคะอ้าวต่อไปวันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าครึ่ง อ้าวคำว่าครึ่ง ครูยามีขนมหนึ่งหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ อ้าวถ้าครึ่งขนาดไหนที่เรียกครึ่ง เด็กๆดูนะ อ้าวขนม หนึ่งชิ้นครูยาจะแบ่งครึ่งให้เด็กๆดู อ้าว เป็นไงคะ ครึ่งนะคะเด็กๆดูนะคะนี่ครูยาแบ่งครึ่งแล้วนะดูนี่คือรวมเป็นหนึ่งชิ้นพอแบ่งแยกออกมาเป็นครึ่งใช่ไหมคะอ่านี่ขนมของครูยา ส่วนของเด็กๆในภาพคำว่าครึ่งนะคะ คำว่าครึ่ง มีรอยประเด็กก็เขียนตามรอยประและก็ ระบายสีรูปภาพนะคะให้ได้ครึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นขนมเป็นบอลลูนเป็นรูปปลาดอกไม้หรือว่าดินสอนะคะเด็กๆสังเกตนะคะและแบ่งครึ่งจะระบายสีครึ่งซ้ายก็ได้ครึ่งขวาก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะคำว่าครึ่งต่อไปเด็กๆคำว่าคู่นะคะคู่มันก็ต้องมีเป็นสองใช่ไหมคะเช่น ช้อนกับส้อมเราเรียกว่าหนึ่งคู่นะคะเป็นคู่มีสองมีสองคือเท่ากับหนึ่งคู่นะคะ อ้าวแมว แมวกุยามีสองตัว ก็คือหนึ่งคู่นะคะก็คือคู่ เป็นคู่ อ่าแมวกุยาเป็นคู่ อ้าว ตัวตุ๊กตากุยามีสองตัวนี่ก็คือ คู่นะคะ อะไรที่อะไรบ้างนะคะเด็กๆที่เป็นคู่เช่นรองเท้าหนึ่งคู่มันจะมีอยู่สองข้าง อ้าวถ้าเกิดว่าเด็กสองคนก็คือหนึ่งคู่ใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆขาวันนี้ คำว่าอ้าวดู กากบาททับภาพสิ่งที่เป็นคู่ มีรองเท้ามีเด็กมีเยอะแยะเลยอ้าวคุณยายจะให้เด็กๆดู อะไรเป็นคู่บ้างคุณยายบอกแล้วคู่ต้องมีอยู่สองใช่ไหมคะเด็กสองคน รองเท้ามีสองข้างมีช้อนส้อมมีถุงมือนี่คือสิ่งที่เป็น คู่นะคะสิ่งที่เป็นคู่ อ้าว เด็กๆเข้าใจความหมายคำว่าครึ่ง คู่และคำว่าโหล งานของเด็กๆวันนี้มีอยู่ หน้าที่สามสิบหกนะคะในหนังสือเตรียมความพร้อมเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะอ้าวหน้าที่สามสิบหกคำว่าครึ่งระบายสีแค่ครึ่งเดียว คำว่าคู่ให้เด็กๆกากบาททับภาพคำว่า คู่ อ้าวหน้าที่สามสิบแปดจำนวน หนึ่งโหลหนึ่งโหลมีอยู่แค่สิบสองนะคะหนึ่งโหลมีสิบสองเด็กนับจำนวนให้ได้แล้วก็ วงกลมล้อมรอบภาพค่ะอ้าว ส่วนฝั่งนี้นะคะถ้าเอ่อคำว่าโหลเหมือนกันแต่นับจำนวนแล้วระบายสีค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้อ่ารู้จำนวนนะคะ คำว่าโหลนะคะเด็กๆทำกิจกรรม นี้ด้วยนะคะเด็กๆอาคุณยายฝากงานเด็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ